พี่น้อง มาอัปเดตป่าข้าวโพดป่าเก่าเฮาอีก ตอนนี้ออกยอดแหลมแล้ว กำลังสิออกดอกแล้ว ยอดแหลมขึ้นมาแล้ว กำลังสิออกดอก อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ก็สิเริ่มมีโผล่ดอก ท่วมหัวแล้วพี่น้อง ป่าเก่าที่เฮาถ่ายไปรอบก่อน มาอัปเดตใหม่ มีบ้งกินน้อยๆ แต่เขาฉีดยา งามคัก ต้น มีบ้งกิน เผลอบ่ได้เลยบ้ง ยอดแหลมแล้ว สิออกดอกอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เริ่มเห็นโผล่แล้วนะ งามจนใบดำปื้อๆ พี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกพอลิ่นๆ พรมๆ ดินหนาดินเปียก แล้วยอด เริ่มยอดแหลมหลายแล้ว ใบวีออกแล้ว ใบวีเริ่มโผล่แล้ว งามคัก ใบดำปื้อๆ เลย แต่รอบนี้มารู้สึกว่าสิมีบ้งลงหลาย ฮอยบ้งเจาะหลายเลยล่ะนะ นี่ยังมีขี้มันอยู่นี่ มันยังบ่ตาย ยังมาเจาะไปอีกเรื่อยๆ อยู่ ท่วมหัวมิดแล้วพี่น้อง งามคัก ใบดำปื้อๆ เลย มาถ่ายบรรยากาศแลงๆ คือเก่าเลยพี่น้อง